สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรีวิวห้องนะครับ อ่าอันนี้คือเตียงนอนของผมนะครับ ตรงนี้ก็คือโซฟาแล้วก็มีตารางนับเลขครับ แต่ผมติดติดอันนี้ก็ทีวีนะครับ โต๊ะวางเล่น โต๊ะสนุก อันนี้โต๊ะบอลเตะบอลนะครับ อันนี้โต๊ะเลโก้นะครับ อันนี้ก็เก้าอี้เตะบอล นี่ผมก็ติดรูปภาพไว้มุมนะครับพวกผมชอบวาดรูปมาก ดูเลยครับโอ้ อันนี้ก็เวลาประตูผมจะไปซื้อของนะครับ ก็มีส้มกับกล้วยแล้วก็พริกห้อยอยู่นะครับ มีภาพตรงนี้ก็มี มีสวิตช์ไฟปิดไฟนะครับ ก็จะมีของหลายอย่างเลยดีนักสีเรียนพวกนี้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่รีวิวห้องนะครับ สำหรับสำสำสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย